สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสศิประภากัลยาค่ะ สองสามหกค่ะ
ผมธนวัฒน์อนันต์ปีชัย สองสี่หก ครับ ผมนายนิชคุณสุดทีสามศูนย์เจ็ดครับ
ผมอดุลวิทย์ รจน์วัฒนารักษ์สองสามเจ็ดครับ
ผมพิสิทธิ์วิเชียรปัญญาพัฒน์สองเก้าสามครับ ผมจิรเดช ผินวิเศษสองเก้าสี่ครับ ผมอภิรักษ์รู้แผนสองแปดหนึ่งครับ
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ ในการเตรียมงานและวันกิจกรรมว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง และทุกคนได้รับหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ในวันเตรียมกิจกรรมทุกๆ คนจะเป็นหน่วย support นะคะ ซึ่งจะช่วยทั้ง amuse bouche ซุป main แล้วก็ dessert ค่ะ ในส่วนของวันงานนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการประชุมวางแผนงาน และในวันงานนะคะ พวกเราก็จะเป็นหน่วย support นะคะ ซึ่งจะไปช่วยเพื่อนๆ ในทุกๆ section นะคะ ตั้งแต่ amuse bouche ซุปนะคะ main หรือว่า dessert
นะครับวันนี้อยู่ station ซุปนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นวาลีซุปนะครับให้ร้อนแล้วก็มาใส่กับกาน้ำร้อนครับ แล้วก็จะเสิร์ฟนะครับ อันนี้จะเป็นหม้อหม้อซุปนะครับ เราเทไปเทไป
และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำแต่ละเมนูนะคะ ไปส่งให้กับ service แล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ
วันนี้เราจะมาพาทัวร์งานของวิทยาลัยดุสิตนะครับ ชื่องานว่า
Thai Culture Excellence
Thai Culture นะครับ บูธแรกที่เราจะเห็นนะครับ
อันนี้บูธเลยครับหยิบบูธเลยครับ
ก็จะเป็นบูธเป็นอาหารเป็นของหวานนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ จะเป็นรุ่นพี่ที่จบจากดุสิตไปเนี่ยครับ กลับมาแล้วก็มาทำเป็นบูธเนี่ยครับ ให้เราได้ชิมได้ลองชิม ต่อไปแล้วครับ ก็จะเป็นบูธแกะสลักนะครับ อันนี้จะจะเป็นฝีมือของนักศึกษาวิทยาลัยดุสิตธานีแล้วก็อาจารย์นะครับ ก็จะเป็นแตงโมนะครับ แล้วก็มีฟักทองครับ แครอทดอกข่าหัวไชเท้า ดอกกุหลาบ เยอะแยะมากมายสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ผลไม้แกะสลักนะครับ แล้วก็จะมีเป็นขนมเป็นของว่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูธของรุ่นพี่ที่จบไปแล้วครับ ก็จะอันนี้บูธนี้จะเป็นของเครื่องแกงเขียวหวานนะครับ บูธตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารข้าวแช่ครับ เป็นอาหารไทยโบราณนะครับ ก็จะเป็นขนมไทยโบราณเป็นของกินเยอะแยะมาก ขอบคุณครับ
ได้นะคะ
รสชาติก็จะเผ็ดจัดจ้านนะครับ อร่อยมากครับ อร่อยมาก ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งของบูธแกะสลักนะครับ ก็จะมีผลไม้นานาชนิดเลยนะครับ
ก็ผลไม้นะครับก็จะมีทั้งแตงโมนะครับ แล้วแคนตาลูป มีฟักทองนะครับแล้วก็จะมีแครอทที่เป็นพวกดอกรักรี่ ดอกเออกุหลาบ ดอกเออเบียลาวดีนะครับ ต่างๆและอันนี้คือดอกอะไรครับ คุณ
เป็นดอก อันนี้จะเป็นดอกลีลาวดีครับ เป็นทำมาจากหัวไชเท้าครับ
โอ้สวยโคตรสวยเลย
ท้ายก็จบกับการทัวร์ของงาน
Thailand Culture Excellence นะครับ
ก็ครับ เป็นงานที่จัดที่วิทยาลัยดุสิตธานีนะครับ